สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ และสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับพี่หมีสอนออนไลน์อีกครั้งนะครับ ในวันนี้เป็นคาบเรียนสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น มาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ซึ่งพี่หมีได้นะครับ ไปหาตัวอย่างมา2ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกนะครับคือเรื่องราวของ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลนะครับ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยนะครับ ประสูติ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2438 นะครับ เป็นพระธิดาของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ กับหม่อมเฉื่อยดิศกุลนะครับ เมื่อยังทรงพระเยาว์เนี่ย ได้ตามเสด็จพระบิดาไปตรวจราชการนะครับ และยังตามเสด็จไป ยุโรปหลายๆประเทศด้วยนะครับ ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างประเทศ และทรงนำมาใช้นะครับให้เกิดประโยชน์ แก่พระองค์เองนะครับ และประเทศชาติ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัย ทรงสนพระทัยและ บำเพ็ญ กรณียกิจเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับ มากมาย เช่น เป็นวิทยากรบรรยายพุทธศาสนา เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มพุทธศาสตร์ ทรงนิพนธ์นะครับ หนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนา คือศาสนคุณนะครับ หนังสือสอนพุทธศาสนาแก่เด็ก นะ ซึ่งนะครับได้ส่งเข้าประกวด ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลที่ 1 จากสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ ให้พิมพ์หนังสือพระราชทานนะครับ ในงานพระราชพิธีวิสาขบูชา พุทธศักราช 2472 ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ หม่อมเจ้าหญิงภูมิพิสมัยดิศกุลเนี่ยนะครับ ยังได้เป็นกรรมการบริหารและเป็นอุปนายกนะครับ ของพุทธสมาคมนะครับแห่งประเทศไทยหลายสมัย ทรงร่วมนะครับกับคณะผู้แทนไปประชุมก่อตั้งนะครับ องค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับ ที่กรุงโคลัมโบนะครับ ประเทศศรีลังกา ต่อมาย้ายสำนักงานนะครับ ตั้งอยู่ในประเทศไทย และทรงได้รับเลือกนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์กรทุกสมัย เป็นเวลายาวนานถึง 21 ปีนะครับ หม่อมเจ้าหญิงภูมิสมัยถึง ชีพิตักษัยนะครับ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 นะครับ รวมพระชันษาได้ 95 พรรษานะครับ คุณธรรมของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างก็คือ1นะครับเป็นผู้ใฝ่ นะครับใฝ่เรียนรู้นะครับ และ2เป็นผู้เอาพระทัยใส่ในพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับ ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2450 เป็นบุตรของมหาอมาตย์ตรีนะครับพญาธรรมสารเวชวิเศษภักดีนะครับ หรือนายทองธรรมศักดิ์นะครับ และคุณหญิงชื้นธรรมศักดิ์ รับการศึกษานะครับทั้งในและต่างประเทศ โดยจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ จากนั้นเข้าศึกษาวิชากฎหมายในโรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรมนะครับสำเร็จเป็นเนติของไทยนะครับ และได้สอบชิงทุนเล่าเรียนนะครับระพีบุญนิธิได้ศึกษาวิชากฎหมายที่ The Middle Temple ประเทศอังกฤษนะครับ ก่อนที่เดินทางไปศึกษาที่ต่างประเทศนั้นนะครับ ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ได้อุปสมบทที่วัดเบญจมบพิตรเป็นเวลา1 พรรษา ระหว่างที่นะครับที่ท่านได้บวชเนี่ยท่านก็ศึกษาธรรมะไปด้วย จนสอบได้นักธรรมชั้นตรีนะครับ เมื่อสำเร็จการศึกษาเป็นเนติจากประเทศอังกฤษแล้ว ได้กลับมารับราชการเป็นผู้พิพากษาในกระทรวงยุติธรรมนะครับ และได้รับเชิญให้เป็นอาจารย์สอนกฎหมายนะครับ ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์อีกด้วยนะครับ จนเกษียณอายุเมื่อพุทธศักราช 2510 นะครับ และต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นองคมนตรีและนายก2 สมัยด้วยนะครับ จนได้รับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับ ให้แต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เมื่อนะครับ พุทธศักราช 2511 นะครับ ซึ่งได้รับการยกย่องจากสภามหา ลัยนะครับ ของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ให้ดำรงตำแหน่งธรรมศาสตราจารย์นะครับ เมื่อ พุทธศักราช 2537 เนื่องจากเป็นผู้มีความเสียสละและมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับ สนใจศึกษาธรรมะ มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา และเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ร่วมก่อตั้งพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับเห็นไหมครับ มีความเกี่ยวเนื่องกับหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเลยนะครับ แล้ว จากนั้นนะครับก็ได้รับการคัดเลือกนะครับให้เป็นประธานนะครับ องค์กรพุทธศาสนิก สัมพันธ์แห่งโลกนะครับ ซึ่งดำรงนะครับตำแหน่งยาวนานถึง 14 ปี ศาสตราจารย์นะครับสัญญาธรรมศักดิ์ถึงอสัญกรรมเมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2545 สิริรวมอายุ 95 ปีนะครับ ซึ่งคุณธรรมของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างคือ 1. เป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้มีความขยันหมั่นเพียร 2. เป็นผู้ทรงคุณธรรมท่านดำรงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ดำรงตนเนี่ยอยู่ในศีลธรรมทั้งในการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆจากเรื่องราวพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ เห็นไหมถึงแม้นะครับจะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่โตก็ยังไม่ละทิ้งในการที่จะเรียนรู้และฝึกษานะครับในวิชาธรรมศึกษานะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ พี่หมีขอเป็นกำลังใจให้กับ เด็กๆทุกๆคนนะครับ ไม่คิดย่อท้อในการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตของโควิดอย่างนี้นะครับและเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะครับฝ่าฟันอุปสรรคในครั้งนี้ไปด้วย ดีนะครับและสุดท้ายนี้ นะครับขอฝาก ข้อคิดนะครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆเพื่อพัฒนาศักยภาพในการเรียนการสอนนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ